สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ พระพุทธเจ้านะครับแม้ถึงนิพพานแล้วนะครับแต่ว่าท่านเนี่ยนะก็ไม่ทอดธุระนะครับ ท่านก็ได้โปรดแสดงธรรมต่อสัตว์โลกทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับในคลิปนี้นะ เพราะว่าเราควรจะเอาแบบอย่างอย่างพระศาสดานะครับพุทธเจ้านะครับเราในฐานะสาวกเนี่ย ช่วยแบ่งเบาภาระนะหรือว่าเราก็ไม่ควรทอดธุระนะครับในการช่วยเผยแผ่คำสอนพุทธศาสนานะเมื่อเราได้ประโยชน์จากพุทธศาสนานะครับในเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์นะครับเหมือนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงค้นคว้าค้นหาและทรงพบ เมื่อพระองค์พบแล้วถึงแม้ว่าคำสอนนั้นจะละเอียดลึกซึ้งรู้ตามได้ยากแต่พระองค์ก็ไม่ทอดธุระนะครับนะเมื่อพระองค์ตัดสินประกาศพระศาสนานะตั้งพระศาสนาขึ้นมานะเราทั้งหลายซึ่งได้ประโยชน์จากพุทธศาสนานะครับในเรื่องของความทุกข์และความดับทุกข์เนี่ย เราจึงต้องช่วยเหลือกันนะใครสามารถช่วยเหลือด้านใดได้ก็ช่วยเหลือนะบางท่านก็ช่วยเหลือเรื่องทรัพย์นะเรื่องของการทำบุญใส่บาตรนะพระภิกษุเงี้ยเป็นต้น ถวายสังฆทานเงี้ยเป็นต้นนะครับบางท่านก็สร้างเสนาสนะนะครับก็ร่วมสร้างโบสถ์วิหารนะเพื่อให้ เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะให้ทำพิธีสงฆ์ต่างๆนะครับก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยก็สามารถน้อมนำคำสอนพระเจ้าไปประพฤติปฏิบัติได้เช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาชายหรือหญิงนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็มีทรงพระเมตตานะครับในการสอนเราสรรพสัตว์ทั้งหลายนะไม่ได้สอนเฉพาะนักบวชอย่างเดียวนะ ชาวบ้านฆราวาสชายหญิงนะแม้แต่เราทวยเทพเทวดาทั้งหลายนะซึ่งมีกายทิพย์ ธรรมดาตามนุษย์มองไม่เห็นเนี่ยพระองค์ก็ทรงสอนนะครับเพราะพระองค์มีอภิญญานั่นเองก็สามารถจะติดต่อสื่อสารกับเทพเทวดาทั้งหลาย เหล่ากายทิพย์ทั้งหลายนะเพื่อจะสอนนะครับเพื่อให้ เข้าใจนะถึงเรื่องของความพ้นทุกข์นะเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์เช่นเดียวกันนะครับ อันเมื่อพระองค์เนี่ยนะทรงปรินิพพานไปแล้วนะพระองค์ก็ได้ประทานนะคำสอนของพระองค์นะซึ่งได้กล่าวไว้ ว่าธรรมและวินัยเนี่ยจะเป็นศาสดาแทนพระองค์สืบต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อพระองค์ไม่ทอดธุระเราทั้งหลายซึ่งเป็นสาวกเนี่ยก็ควรจะประพฤติปฏิบัติตามนะครับเมื่อเราได้ประโยชน์นะ ย้ำนะครับเราต้องได้ประโยชน์ก่อนนะครับนั่นหมายถึงว่าเราต้องฝึกฝนปฏิบัติธรรมภายในจิตใจตัวเองก่อนนะครับ พูดง่ายคือน้อมนำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติก่อน ให้เห็นผลในจิตใจตัวเอง ให้เห็นถึงเรื่องของความดับทุกข์นะให้เห็นถึงประโยชน์ของทานศีลสมาธิปัญญา ให้ได้ที่พึ่งที่แท้จริงก่อน นะให้เกิดมรรคเกิดผลในจิตใจตัวเองก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับอย่าทอดธุระนะครับก็จงพยายามช่วยกันเผยแผ่คำสอนพุทธเจ้าออกไป เพราะว่าเมื่อเราได้ประโยชน์แล้วนะจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะต้องทรงลำบากประกาศศาสนานะครับพอถ้าพระองค์ไม่ประกาศศาสนาเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะเราต้องรู้ตามพระองค์นะเพราะพระองค์ตรัสรู้เองโดยชอบ ซึ่งคนธรรมดาทำไม่ได้นะครับ เมื่อเราน้อมนำธรรมะมาประพฤติปฏิบัติได้ผลในจิตใจ เรื่องของความทุกข์และความดับทุกข์ ยิ่งถ้าเรารู้เห็นตามพระพุทธเจ้าเลยนะได้บรรลุธรรมได้มรรคผลนิพพานยิ่งดีเลยครับ ก็จะเผยแผ่หลักการคำสอนได้ตรง แต่เกิดเราประพฤติปฏิบัติยังไม่ได้มรรคได้ผลนิพพานเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในพระไตรปิฎกก็ยังมีความถูกต้องอยู่ นะคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าที่ได้มรรคได้ผลก็ยังมีอยู่ เราก็สามารถช่วยเผยแพร่ได้แต่สำคัญคือตัวเราเองต้องน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติก่อน นะให้เกิดความสุขนะความ ดับทุกข์เกิดขึ้นนี่จิตใจตัวเองแท้จริง ว่าทานให้ผลเป็นความสุขอย่างไรศีลให้ผลเป็นความปกติสุขอย่างไรสมาธิให้ผลเป็นความสงบสุขสันติในใจอย่างไรปัญญานะเป็นประโยชน์นะครับให้วิมุตติสุขนะความสุขจากการปล่อยวางหลุดพ้นอย่างไร เมื่อเราทราบนะผลจากธรรมะนี่แหละอันนี้สำคัญนะครับเราก็มาช่วยกันเผยแผ่อย่าทอดทุระนะครับ อันนี้คือความสำคัญเพราะว่าเราต้องดูแบบอย่างจากพระพุทธเจ้านะแม้ท่านจะถึงนิพพานแล้วนะแต่ท่านไม่ทอดทุระนะโปรดแสดงธรรมต่อสัตว์โลกทั้งหลายนี่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ